นี่ครับสายไทบ้านนะครับ โอ้ มาดักแข้นะครับ อืม ดึงให้สุดดึงให้สุด
โอ้สาวกว่าโลนี่
แขบ่แม่นขี้เกียจ
ผ่านแล้วซื้อตัวใหญ่เบิด
บ่เขียวด้วยเนื้อ เออนะ จับปากพี่คือยังแบกอยู่ เออ เออ จักโลเนี่ย
อู้จะบ่สาวกว่าโล
เอาหางนะครับ จับชาโอ้โหบ่แม่นมันบ่น่ะ
อู้อู้มีแต่มันเลยพี่ มันล้วนๆเลยนี่
มันแข็ง เป็นยาแล้วมั้งเขาว่า
เขาบอก บ่
มันแข็ง
ไขมันดีบ่
แม่น
ตอนเพิ่งเนี่ย
เตรียมแล้วหมักซอสแล้ว เดี๋ยวไปตัดไม้กัน อ่า
เบิ่นๆแน่เด้อ
ฐานนะครับ กำลังได้ที่แล้วเถาะ ค้างโอ้ ในการแต่แขยังบ่มัด อ่าตอนนี้ครับ มัดใส่ไม้ กำลังพากันพยายามอยู่ โอ้ยว่าเป็นเม็ดกลัวไปเลยนี่พี่น้องเอ้ย ทีมลวดมัด เดี๋ยวเทื่อแรกนะครับ อาจจะมัดบ่เป็นแน่ น้องครับได้การมัดแล้วจะมัดถือบ่ถือละ ใส่อย่างเดียว
มือขาดเลย
เออ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นห้างแล้วขึ้นห้างแล้วโอ้สูงบ่เฮ้อ เคลียร์ท่านมานี่
โอ้แต่การแล้วนี่
ในการนี่ เออ โอ้ยสูง อีหลี
อืมไปแฮงอยู่
ไปแห้ง
นอกจากสิมาเอ็ดไอ้แนวกรอบข้างขึ้น แขเลยครับบ่แม่นขี้เกียจอ๋อ นะครับ หมุนครับตอนนี้เริ่มแฮมแล้ววะเถาะ นี่ครับหมุนโอ้ย เออ อ่าโอเค ระวังขานะครับ ตำยายเพิงนะครับยายเพิงอำนาจเจริญ ใส่กับข้าวปุ้นเฮ้ยต่างหาดเบิ่งจากบาทกันนะลูกพี่
ติดมือติดมือติดมือ
อืม
อืม
คำยังไงโปมๆเลย เออ
โอ้ โอ้ย
นี่เพื่อนครับสนใจติดต่อกับ นี่ครับติดต่อลิงก์เอาไว้ใต้นี่ครับ เดี๋ยวเพื่อนหิวไปฝาก
อืม
ทำยายเพิงนะครับ
เอามาส่ง
เสน่ห์เสน่ห์ของอำนาจได้ได้นี่ ตอนนี้เรืองแล้วอดบ่ไหวแล้ว
เรียวยังเรียวยัง
เดี๋ยว
บ่สุกใจเย็น
สิลองปาดเบิ่งละ เออ
มาลงมาเทเทพาสักหน่อยก็ได้ นี่นี่เออนั่นแหละสิพาสักนิด
เอาละครับ
มาแล้วครับ
แล้วโอ้ย
ได้ปะ
เก็บเอาเขาอีกเนี่ย
พี่น้องเอ้ยปลอมกาเองบ่ปาดนี่
เหี่ยวเหี่ยวนี่จานปะ
ไหนล่ะ
จานจาน
นี่นี่นี่
อืม โอ้ยสุกหรือยังครับสุกหรือยังครับ
เออ
สุกว่ะ
โอ้
โอ้กำลังนุ่มเลยเนี่ย
กำลังนุ่มเลยครับ
ไก่
น้ำจิ้ม
อืม
เลือดยิ้มมึงหน่อย
ขันน้ำจิ้ม
อันนี้น้ำตกนะครับเป็นมีเดียมแรครับมีเดียมแร
กรึบ
ผมจะลองชิมดูก่อนนะครับ อือหือฮ้อน อืม
เป็นไง
พอดีแซ่บ
เออ
รสชาติได้วะ
รสชาติ ขี่กระป๋อมบ้านเฮาเหรอ อืม
คุณแม่งหอมว่ะ
เดี๋ยว ชวนอีก
รสชาติเหมือนแค่เลยครับแต่ว่า
ฟังอยู่เด้
น้ำจิ้มกับมิกอินอ่ะ
อื
น้ำจิ้มอีก
ม
ที่ที่เอามาราดเนี่ยมิกอินอ่ะ
ขาแขนนะครับเด้อบ่เป็นขาขี้เกียจ อืม นี่
ส่วนนี้ครับเป็นเนื้อที่สุกแล้วครับ
ส่วนของบ้องตันเนาะ
สุกว่ะล่ะ
โอ้โหโอ้โห
นะครับโอ้โหครับไม่ปลาลึกนะครับเอาอุ้ยสุกเถอะ
หำมันเด้หำมันหำแข
นี่เย็บนี่
ตัวผู้ตัวแม่ตัวแม่ป่ะ
ตัวแม่ <laughs> เฮ้ยอันนี้ว่าน่าสุกอันนี้ว่าน่าสุก
ขานะครับ อันนี้สูตรลับด้วยนี่ ขานะครับขาหม่องที่เขาปาดออก เป็นอันนี้มักสูตร
เอา
สูตรฮ่องเต้
รู้ไหมไหมพี่กินเลย
เป็นไร หมุนหมุนพี่โอ้ย
พี่กินเลยพี่กินเลยเออ
เอาคือว่าเล่นเอายานี่
แล่นน้ำ
อำเอวบักอำเอวนี่
แลนในที่แรกไหม ผมก็ว่ามันแลนในที่แรก
บักอำเอวนี่
ทำเอว
เล่นเล่นน้ำนะ
ทำเอวอยู่โคกครับ
อำเอวตายแล้ว
อืม
อืมอันนี้เป็นเนื้อหางนะครับ
ปาดนะครับ
เอาไปใส่น้ำใหม่คุณน่ะ
โอ้ย
ไปใส่น้ำปูเพิ่นน่ะ
เออเออแต่ว่าหมด
อันนี้เป็น
เนื้อหางนะครับ
หอมห่วยเลยวะ
ส่วนหางนะครับโอ้โห
เออ เพราะไอเอาซอสซีอิ๊วขาวมาใส่หอมเลยวะ
กลิ่นหอมมากเลยครับ อื
อืมเป็นแผ่นเลย
สุดยอดนะครับบอกเลยว่าแซ่บ
อ่าขอบคุณคนจับนะครับ
นี่เงาเงาเงาเออ
มอง
ไอ้ YouTube เด้ออันสายไทยบ้านทีวีเด้อเอาเบิ่งเด้อ
โปรโมท
หอมเห็ด
โปรโมทได้นี่
หอมอยู่ดีไหม
หอมว่ะหอมเนาะ
มันมันมัน
มันหอมน้ำซอสหรือหอมน้ำเขีย
หอมหอมเนื้อมัน
เนื้อเขียเนาะ
เอามาท้าหันดิ
แม่น
กินเขียเลยพี่มันเป็นแบบ